ออกนำอาจารย์หลายคลิปแล้วดิ สิได้ออกบ่น้อมื้อนี้
เจ้าของบ่มีงัว
อืมงัวบ่มี
คู่คู่นี้เอาหลายปานใดก็เสี่ยวนี่
ห้องไว้หมื่นเก้าพันครับ
หมื่นเก้าพันสองตัวนะครับพ่อแม่พี่น้อง ทางพ่อวิเศษฟาร์มทีมงานฮ้อยสรรนะครับ สิบเก้านี่ส่งทั่วไทยบ่เพื่อน
สิบเก้านี่อยู่ที่ร้อยโลครับผม
<laughs> ร้อยโลนะครับร้อยโล
เพราะว่าเปิดเปิดเบียดเปิดมอง จะจ้อ
ครับผม เสี่ยวบอกว่ามึงเอาตัวนี้โทษนะครับผมบอกกับหมูยังสี่เด้มึงเอาตัวนี้ไปไว้คอกเนี่ยเสี่ยวว่าซั่นเฉพาะตัวนี้ล่ะเพื่อนนี่
ตัวนี้แปดพันห้าครับ
นั่นบ้า
เปิดไปแปดพันห้า
แปดพันนานี่
หมื่นห้าร้อย
จักโล นี่นี่ตัวนี้ส่งได้จักโลนี่
แต่ยังว่าบ่เกินร้อยโลครับ
บ่เกินร้อยโลตัวเดียวก็ส่ง
แม่น
ร้อยโล
ไกลกว่านั้นก็มีบวกเพิ่มนิดหน่อย
คันจากปทุมราชไปกับทางปุ่นกับบุรีรัมย์ทางปุ่นกับสารคามอีกทางกับร้อยเอ็ดนะครับ
ยโส
ยโส ครับผมฝากทีมงานเชี่ยวนายฮ้อยซีแปดไว้นะครับพ่อวิเศษฟาร์มเห็นกันแต่ในเฟซ เช็คเครดิตได้เลยนะครับฮ้อยสรร ไม่ได้มาเล่นน้ำกันโดนนะครับนี่ ขาบ่ตกบ่ถอนนะเพื่อนนะ
บ่ครับบ่บ่บ่รับประกันทุกอย่าง
อู้ เชี่ยวเพิ่นว่าเอาไปไว้คอกแน่โตว่าซั่น กับผมฝากอีกช่องทางหนึ่งนะในเฟซเฟซบุ๊กหยังก็เชี่ยว
รังสรรค์ปริเตนังครับ
กับผม บริการรับฝากขนย้ายซื้อขาย
ครับผม
กับผมเอาเขาขอเบอร์ไว้ฝากพี่ฝากน้องนะ
ศูนย์หกสาม เก้าสี่เก้าศูนย์เจ็ดเก้าแปดครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆเจียว
ครับผม
น้องมาเอาไปไว้ได้นะครับนี่แม่สาวตลาดซื้อขายโคกระบือโนนสวรรค์ ถ้าวันพฤหัสงัวบ่หลายปานใดนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าถ้าวันจันทร์นี่เชื่อว่า
หลายครับหลาย
จันทร์ที่แล้วรับรองบ่ผิดหวังแท้นะครับ
ในห่างทางไกลกับมาหลาย บ่